เทิดพระแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยชาติ บรมนาถจักรีศรีสยาม พระทรงมีเมตตาทั่วเขตคาม สมพระนามบรมราชชนนี จริยวัตรงามเลิศประเสริฐล่า พระกรุณาล้ำเลิศประเสริฐศรี ลาดล่มเย็นเป็นสุขเพราะบารมี ทั่วธานีเทิดไทยอภิวัน เฉลิมพระเกียรติพระพันปีจักรีสมัย ขอเทพไทยอภิบาลพระมิ่งขวัญ สุขเกษมเปรมปรีนิจนิรันดร์ พระชนมั่นยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีเรืองศักดิ์อัคธิมากูล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 พร้อมด้วยข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 14